ตื่นเช้ามาในวันที่ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ 6:30 นะคะ อยู่กับพวกเราทั้ง 3 คน
เดี๋ยวแชร์ก่อน
ต้อนรับล่ามภาษามือด้วยนะคะ อาจารย์ไพวันค่ะ
ครับ
เป็นอดีตไปแล้วครับ
อืม
สำหรับนายเศรษฐาทวีสินที่
โอ้โห
ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ฮะ
พ้นจากการเป็นนายก
อืม
ครับ เดี๋ยวถามอาจารย์ไพวันหน่อยนะอาจารย์ไพวันครับเมื่อวานนี้เนี่ย อาจารย์พอรู้ข่าว ท่านเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกแล้วเนี่ยอาจารย์ไพวันตกใจไหมเพราะคนเขาตกใจกันเยอะเหมือนกันนะ
อืม ใช
เดี๋ยว่ถ้าอาจารย์ไพวันมาถ้าสมมุติว่าตกใจเนี่ย
เออ
ให้ท่านชูนิ้วโป้งสักหน่อยเพราะอยากจะถามความเห็นคน
เออ
ใช
ค่ะ
นะครับแล้วคุณผู้ชมตกใจหรือเปล่า
่
ค่ะ
อาจารย์ครับอาจารย์ตกใจไหม
อันนี้คืออะไร
ไม่ตกใจ
ไม่ตกใจ
เฉยๆ
อ๋อ
เฉยๆอ๋อแล้วถ้าเกิดทำคำว่าตกใจต้องทำท่าไงอาจารย์
ฮะตกโอ๋
อ อคือตกใจอย่างนี้
นะเขาอย่างนี้กันทั้งประเทศนะ
เออ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชม358วัน
ค่ะ
นะที่คุณเศรษฐาได้เป็นนายกแล้วก็พ้นแล้วจากตำแหน่ง
โอ้ยังไม่ครบปีเนาะ
ใช่จะครบ 22นี่
เพราะ ใช่เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยนะครับว่าท่านผิดจริยธรรมร้ายแรงในการเสนอชื่อนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับเมื่อวานนี้นายเศรษฐาทวีสินก็ไม่ได้ไปฟังคำวินิจฉัยด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าท่านไปทำงานที่ทำเนียบแล้วก็นะครับก่อนจะไปทำเนียบเนี่ยตอน 8:30 นเนี่ยท่านไปทำบุญที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารนะครับให้กับนางชดช้อยทวีสินมารดาที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปจากนั้นนะครับก็ไปปฏิบัติภารกิจแล้วครับที่ทำเนียบรัฐบาลจอดรถปั๊บก็ทักทายสื่อเนี่ยครับท่านก็ คืออารมณ์ดีอ่ะแต่ว่าตกใจว่าโอ้ทำไมมากันเยอะจังแล้ววันนี้ท่านบอกแม่ ไม่เคยเห็นมาเยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ยพอวันนี้มาเยอะท่านก็ถามว่ามาทำไมกันเนี่ย นักข่าวบอกว่าวันสำคัญไงทุกคนก็เลยถามว่าเมื่อคืนท่านนอนหลับหรือเปล่านะครับท่านนายกบอกก็นอนหลับสบายดีแล้วก็ท่านก็ไปปฏิบัติภารกิจของท่านแต่คุณผู้ชมครับบ่าย 3:30 นคุณผู้ชมดูหน้า
อืม
เนี่ยฮะหลังจากศาลท่านอ่านคำวินิจฉัย นายเศรษฐานี่ออกมาที่หน้าตึกสันติไมตรีก้มดูโทรศัพท์คุณผู้ชมว่าสีหน้าเป็นไงดอมน้ำแข็ง
ก็ต้องไม่สู้ดีไหมถ้าอย่าง
ค
เออ
เงี้ยื
อเจือนไปเลยอ่ะเอางี้ดีกว่าเนี่ยชัดๆเจือนไปเลยอ่ะ
ใช่ดูสิ คือมีความกังวลแม่
แล้วก็ยิ้มแบบ
ใช่
เขาเรียกอะไรยิ้มแบบเนี้ยยิ้มแบบ ไม่สบายใจอ่ะ
ครับ
ก็เดินกลับเข้าตึกไปจนในที่สุดท่านออกมาเปิดใจ นะครับบอกว่าเคารพคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่มองว่าการแต่งตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะผิดจริยธรรมร้ายแรง ก็ให้พ้นจากตำแหน่งนะครับ ท่านก็ยืนยันว่าตอนท่านตั้งท่านก็ดูข้อกฎหมายสอบถามผู้รู้หมดแล้ว คุณผู้ชมครับพอศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยมาก็ยอมรับว่าเสียใจนะที่ถูกมองว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีจริยธรรมเพราะท่านยืนยันว่าท่านไม่ได้เป็นแบบนั้น ที่เสียใจไม่ได้
ในวงกว้าง
หมายความว่าไม่เห็นด้วยนะ
ครับ
คือน้อมรับคำวินิจฉัย
เคารพในการ
ท่านยืนยัน นะครับว่าตลอดเกือบ1 ปีเนี่ยที่ทำงานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาท่านพยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องยึดมั่นการทำงานที่ซื่อสัตย์สุจริตไม่ขัดแย้งกับใคร พอถามว่านักข่าวถามท่าน
ยืนยันครับว่า
เนี่ยมันเป็นบทเรียนท่านไหมเนี่ยท่านมาเล่นการเมืองแล้วโดนแบบเนี้ย
พยายามทำ
แล้วอย่างเงี้ยท่านโดนวางยาหรือเปล่า
นะครับมีความตั้งใจในการทำงาน
ท่านบอกว่า ไม่เคยคิดแบบนั้นนะไม่อยากมองอะไรในแง่ลบแม้ผลที่จะออกมาไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้
ยึดมั่น ที่เห็น
นะครับ
ฝ่ายแล้ว
แต่ก็
ยืนยัน
แม่ คำถามที่ว่าโดนวางยาหรือเปล่าเนี่ย
ก็
คุณผู้ชมลองฟังเองกับหูครับว่าท่านตอบว่าไงฮะ
ดีครับก็เคารพการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญครับ อะไรนะครับ ผมเสียใจตรงที่ว่าผมจะถูกออกไปว่าเป็นนายกที่ไม่มีจริยธรรม ซึ่งผมก็ยืนยันนะครับในตัวตนของผมผมคิดว่าผมไม่ใช่บุคคลอย่างนั้น เสียใจไม่ได้หมายความไม่เห็นด้วยวันนี้ศาลตัดสินมาแล้วไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังหรือหวังไว้เนี่ยนะครับการที่บอกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงมีใครวางยาหรืออะไรผมว่าอย่าไป กล่าวล่วงตรงนั้นดีกว่า ไม่มันไม่เกี่ยวกับเข็ดไม่เข็ดนะครับมันจริงๆแล้วปัญหาบ้านเมืองมีเยอะนะครับแต่ละคนเราก็สามารถทำหน้าที่ช่วยเหลือบ้านเมืองได้ ในหลายๆหน้าที่นะ
นักข่าวก็ถามต่อด้วยภาษาวัยรุ่น
ครับ
ท่านมีวิธีฮีลใจตัวเองยังไงอ่ะ
เออ
คำถามคือว่านโยบายของรัฐบาลนี้ที่มีการประกาศออกไปแล้วเนี่ย
เนี่ยไม่ได้เป็นนายกแล้ว นะครับคุณเศรษฐาก็บอกไม่มีหรอกนะเพราะว่าก้าวมาวันแรกก็รู้อยู่แล้ว
ผู้ที่มาสืบทอดตรงนี้จะทำต่อหรือเปล่า
ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร
ผมเรียนตรงผมตอบไม่ได้
ก็ต้องพร้อมในทุกๆฉากทัศน์
ผมไม่ทราบใครเป็นนายกรัฐมนตรี ผมไม่ทราบว่าเรื่องของพรรคร่วม
นะครับซึ่งความผิดหวังที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองนะครับเรื่องธุรกิจ
จะเป็นกันอย่างไร นะครับอันนี้ต้องให้เกียรติท่าน
ทุกความผิดหวังมันโหดร้ายหมดแหละนี่ท่านมองให้มันเป็นเรื่องธรรมดาซะ
รักษาการนายกรัฐมนตรีแล้วก็รวมไปถึง
ส่วนนายกรัฐมนตรีคนต่อไปมันควรจะเป็นของเพื่อไทยไหมคุณเศรษฐาบอกไม่ดีกว่าไม่พูดเรื่องการเมืองแล้ว
ท่านนายกรัฐมนตรีคนต่อไปด้วย
อืม
เพราะว่าไม่ได้เป็นสสเป็นแค่สมาชิกพรรคเท่านั้น
อย่างที่ผมเรียนครับจะเป็นพรรคร่วมหรือพรรคเพื่อไทยถ้าเกิดเปลี่ยนผู้นำแล้วเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง
นะครับแล้วก็ไม่อยากจะพูดไปแล้วเดี๋ยวไปกดดันใครทั้งสิ้นด้วย ถ้าอยากให้อยู่ต่อคุณผู้ชมตีความอันนี้นะ
นโยบายได้ ตามที่เห็นสมควร
ค่ะ
ถ้าอยากให้อยู่ต่อก็จะอยู่ต่อ
อย่างที่ผมบอกครับทุกคนก็เห็นอยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้
ถ้าไม่ให้อยู่ก็จะไม่อยู่
อยากให้พี่น้องประชาชนอยู่ดี
แปลว่าอะไรดอม
น่าคิดเหมือนกันนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมว่า
กินดี ในการที่ทำให้ถึงจุดนั้นเนี่ยก็มีหลายๆวิธี
ถ้าอยากให้อยู่ต่อหมายถึงใครอยาก
ถามใคร
ที่ทุกคนจะทำได้
ถามใครคุณผู้ชมว่าถาม
ใครอยากให้อยู่
ท่านเห็นด้วย
ใคร
ประชาชน
นี้ก็ว่าบางท่านไม่เห็นด้วย
หรือใคร
นี่แหละนะครับ
อาจจะเป็นเรื่องของอื่นๆนะครับแล้วแต่
ก็ท่านบอกว่าไม่พูดดีกว่าให้เกียรติกันี้
อันน เราต้องยอมรับว่าเรา
นักข่าวก็เลยถามเลย
หมดหน้าที่ไปแล้วเมื่อตอน 3 โมงครึ่งวันนี้
เมื่อกี้ดอมสงสัยใช่ว่าถามใครใช่ไหมแล้วรู้ไหมว่านักข่าวถามคุณเศรษฐาว่าไง
ผมไม่ทราบ
ว่าไงฮะ
ถามว่ามีอะไรจะพูดถึงคุณทักษิณไหม
ผมเรียนตรงว่าผมไม่มีอำนาจแล้ว แล้วก็เป็นหน้าที่ของรักษาการนายกรัฐมนตรีหรือว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ต้องกลับเข้ามา
เอ๊ะยังไง เราไปฟังดูครับคุณผู้ชมฮะ
ไม่มีครับเพราะว่าก็รู้จักกันอยู่แล้วเดี๋ยวว่างๆก็คงไปหากินกาแฟกันธรรมดาไม่ได้มีอะไรครับที่จะบอกว่าเรื่องของผลออกมาเป็นอย่างนี้ผมไว้ใจคนนั้นคนนี้ ไม่ใช่หรอกครับผมว่าทุกคนก็มีความหวังดีด้วยกันนะครับผมเอาว่าทุกคนมีความหวังดีกับประเทศชาติดีกว่าว่าการที่เราจะเดินต่อไปก็เพิ่งอายุ62ก็คงจะทำอะไรได้อีกเยอะ นะครับ
จุดสูงสุดของท่านนายกคืออะไรอะคะ
เป็นลูกที่ดีครับ ขอบคุณครับ
จุดสูงสุดของท่านคือเป็นลูกที่ดี
โอ้ตอบดีนะ
แล้วก่อนจะตอบอ่ะ
ใช่
เออ
นิ่งไปแป๊บหนึ่งด้วยนะ
เออนี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้ตอนนี้แบบรุมเร้านะ
โอ้ใช่เนาะ
คนเพิ่งเสีย
ใช่
คุณแม่เพิ่งเสีย
แม่น่ะ แล้วตอนนี้ก็ถูกนะถอดจากตำแหน่งอีกก็ให้สัมภาษณ์เสร็จก็โบกมือลาครับ โบกมือลาเดินไปเลยเดินจากโพเดียมเนี่ยไปขึ้นรถเลยฮะ
ค่ะ
เดินโบกมือไปนะแล้วก็ไปไหว้สวยๆก่อนขึ้นรถตู้ไปอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมวันนี้ขอเวลาให้ข่าวการเมืองสักวันนะเ
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
พราะว่าสถานการณ์มันเราต้องรู้ว่า
แล้วคุณผู้ชม
ใครอะนายกคนที่31ใครอะ
ใช่ก็นี่ไงเดี๋ยวจะได้รู้กันวันศุกร์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ครับ
หลังจากที่เมื่อวานพอศาลท่านวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะทางเลขาธิการสภาเนี่ยทำหนังสือด่วนเลยนะถึงสสทุกคน
ฮะ
ครับ
บอกเลยว่าวันพรุ่งนี้ 10 โมงจะมีการประชุมกันเพื่อเลือกนายกค่ะ
อืม
นี่ค่ะหนังสือด่วนที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่สักช่วงทุ่ม 10 นาทีนะว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรทำหนังสือนี้แหละค่ะถึงสสทุกคน บางคนบอกว่าตัวมันอาจจะเล็กมันเขียนว่าอะไรบ้างเหรอ
อ่า
ก็บอกว่า ด้วยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีคำสั่งให้ยกเลิกการนัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 16 สิงหาคมและมีคำสั่งให้นัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นพิเศษ
ครับ
ในวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมเวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นไป
อืม
ก็คือแบบยกเลิกนัดเดิมแล้วนัดใหม่เนี้ยเป็นการนัดเพื่อเลือกนายกอะค่ะ
อ่า ครับ โดยเฉพาะอ่า
เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล
ครับ
ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 159 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยณห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรชั้น 2 อาคารรัฐสภาโดยให้สสเข้าประชุมตามวันและเวลาที่กำหนดด้วย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมพรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะ
อืม
อ่า
ที่ต้องติดตามโดยเฉพาะถ้าเกิดเปิดไทยรัฐทีวีเกาะติดข่าวเที่ยงเอาไว้เลย
โอ้โห
แล้วทางด้านสสพรรคเพื่อไทยนะคะในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานร่วมพรรครัฐบาลหรือว่าวิปรัฐบาลอย่างคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณเนี่ย
ฮะ
บอกว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นายเศรษฐาเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนายก วิป3ฝ่ายฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ตัวแทนคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีการหารือร่วมกันกับนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
ครับ
รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2เพื่อที่จะกำหนดวาระการประชุมสภาในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนี้ รัฐมนตรีทั้งคณะเนี่ยอยู่ในห้วงของการรักษาการนะ
อืม
ดังนั้นการตั้งกระทู้ถามสดกระทู้ทั่วไปกระทู้แยกเฉพาะก็ต้องตกไปตามข้อบังคับการประชุมสภา ก็ จะเหลือแค่วาระหารือรับทราบรายงานของกรรมาธิการเท่านั้น
ครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้ที่ต้องจับตาวิปรัฐบาลเนี่ยจะมีการหารือกันเองต่อไปหลังจากที่หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลหารือกันแล้วเพื่อให้เรื่องจบลงเร็วที่สุดนะคะ
ครับ
อืม